ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างสื่อออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ ผมยกตัวอย่าง อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะ mark จุดนะครับไฮไลท์ไว้ตรง อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์แต่ละชนิดนะครับ เพื่อบอกความหมาย ของอุปกรณ์ชนิดนั้นนะครับ อย่างเช่น คลิกตรงหน้าจอก็จะบอกว่าอันนี้คือหน้าจอหรือมอนิเตอร์นะครับ ก็มีความหมายพร้อมกับลิงก์นะครับ เพื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม จาก ในอินเทอร์เน็ตที่เราได้เตรียมไว้ให้นะครับ เคสนะครับคลิกเข้าไป ก็จะบอกความหมายของเคสพร้อมกับลิงก์เช่นกันครับ ก็จะวิ่งไปยังรายละเอียด นะครับของเคสนะครับ ว่าวิธีการเลือกซื้อเคสอะไรต่างๆนะครับ นี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับ เรามาดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะ ทำสื่อในเรื่องของ ห้า แพลตฟอร์มสำหรับการสอนออนไลน์นะครับ ผมเตรียมข้อมูลและก็รูปภาพไว้หมดละนะครับ พร้อมกับลิงก์ นะครับ แล้วก็ได้ออกแบบนะครับ เอารูปภาพนั้นมาตัดแล้วออกแบบใน PowerPoint เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์รูปภาพ ไว้รอแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ New Tab หรือเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ เว็บไซต์ที่ใช้ในการสร้างนะครับ class two class two dot net ครับ class two dot net นี่นะครับ Enter ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เลือกตรง รูปคนนะครับ แล้วมีจุดสีแดงด้านขวามือบนเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปครับ สเต็ปต่อมานะครับ อัปโหลด รูปภาพของตัวเองเข้าไปครับ อัปโหลดตัว Image ครับ เลือกรูปภาพของตัวเองเข้าไป แล้วหลังจากนั้นก็ คลิกตรง ไอคอนครับ แพลตฟอร์มที่เราต้องการ จะให้ความหมายนะครับอันแรกนี้ผม เป็น ทีมนะครับ วางเลยครับ วาง ยู อาร์ แอล ไปครับ ดันครับ แล้วอันที่สองผม ซูมนะครับ ซูม Ctrl C Ctrl V ไปเลยครับ ก็ ลิงก์ครับ ดันครับ Facebook ครับ Facebook Group ดันครับ แล้วก็ ไลน์ครับ คลิกตรงไลน์แล้วก็ ใส่รายละเอียดเข้าไปครับ ลิงก์ก็ ตัดมาวางข้างล่างครับ แล้วก็ดันครับ อันสุดท้ายครับ Meet ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตว่าจะมีจุดสีแดง อย่างไอคอนของแพลตฟอร์มทุกจุดครับ หนึ่งห้าแพลตฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็กด save ครับ แล้วผมก็ใส่รหัสครับ เพื่อที่ใช้ในการแก้ไขหรือป้องกันคนอื่นแก้ไขต่อครั้ง ไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว กดโอเคครับ แล้วลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู ครับที อันนี้คือซูมนะครับ นี่คือไลน์ครับ Facebook Group Eat ครับ ซูมแล้วก็ไปดูลิงก์ครับ ลิงก์ก็จะวิ่งมายังเว็บที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการซูมนะครับ ผู้ก่อตั้งอะไรต่างๆนะครับ ส่วนทีมนะครับ ก็จะวิ่งไปยังเว็บของ Microsoft นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็สามารถ Copy นะครับ ตรงนี้นะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ส่งให้กับเด็กนักเรียนนะครับ หรือไปแปลงเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ลองลองดูครับ เช็คลิงก์ครับ หรือว่าก๊อปไปวางยังห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้เด็กได้ลองทดสอบลองเล่นกันได้นะครับ ตรงนี้เราจะแก้ไขได้คนเดียวนะครับ เพราะว่าเราได้ใส่รหัสไปแล้วนะครับ รหัสไปแล้วคนอื่นไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สามารถเอาไปใช้งานได้ ไปเล่นกับเด็กเรียนได้นะครับ ไปให้เด็กเรียนทดสอบหรือว่าเรียนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการสร้างสื่อออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ ด้วย คาทู ดอท เน็ต หรือว่า Image Hotspot นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ